ปอแปะอย่าไปแต่ถาหาลาฮาเลยอย่าโอ้โหเอาอะไรไปรอดวะเนี่ยจะเอาอะไรไปรอดเอ้ยช่วยด้วย โอ้โหทำไมมันมืดจังแล้วเนี่ยโอ้โหกดตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยไม่ได้เล่นนานมืดเกินบางที ว่าแต่ hunter อยู่ที่ไหนอ๋ออยู่ตรงนู้นอะไรน่ะแมรี่กับแจ็คโอเค ไปแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหม งั้นก็ปั่นเลยสิครับ ปอแปะจะป่าเครื่องอย่างเงี้ย เป็นไงล่ะอ้าวเดี๋ยวนะ เหมือนเจอเพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนวะอ๋อนู่นไง <laughs> ตัวเล็กเชียร์เจ้าโอ้น่ารัก
A few moments later.
ว่าแต่เขาโอ้เดี๋ยวโอ้ shit โอ้ shit holy shit โอ้แม่โอ้ มาเอาอะไรมาเอาอะไรอย่าหาเฮ็ดอย่าหาเฮ็ดคนพิการเด้อสัวอย่าโอ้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 กระจกอยู่ไหนวะนะกระจกโอ้โหโอ้โอ้อย่าเฮ็ดคนพิการอย่าปอแปะอย่าไปแต่ถาหาลาฮาเลยอย่าโอ้โหเอาอะไรไปรอดวะเนี่ยจะเอาอะไรไปรอดเอ้ยช่วยด้วย โอ้ my god โอ้ my god ปอแปะอย่ามาได้ทาลาฮาเลยนะ อย่ามาทางไหนมาทางไหนเอ้ยเดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมก็ไปแล้วละกันไปเลยละกันอะไรวะยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะเฮ้ยอย่าหาเฮ็ดคนพิการเลยโอ้โหโคตรนิ่มเลยครับตาเนี้ยโอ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 ้ย เงาก็มองไม่เห็นอยู่ไหนวะเนี่ย Holy shit Oh my god Oh my god อย่าเป็นแค่คนพิการจะเอา เป็นแค่คนพิการจะเอาอะไรไปรอดอุ้ยอุ้ยเพื่อนช่วยเราด้วยเราเป็นคนนิ่มมากตานี้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมีคนช่วยเยอะมากโอ้ยจังหวะนี้แหละเพื่อนช่วยเราด้วย <laughs> ได้โปรดช่วยคนพิการด้วยจ้าคนพิการโดนรังแกจังไงแมรี่โดนตีเท้าทั้งแผลเฮ้ยช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะฮะ จะครบเต็มแล้วเอาว่ามีคนช่วยอุ้ยอุ้ยเอาจะรอดไหมล่ะคนนั้นน่ะโอ้สูโอ้ตาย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  ซอข่อยแน่เพื่อนเพื่อนเราหิวเต็มแล้วเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนฮัลโหลเพื่อน กองบินจ๋าเอา นั่นแหละโอ้โห ได้ไหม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  ขอบคุณหลายๆเด้อสูไปแล้ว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 อาจารย์ไงอาจารย์ไงเอาให้บอกว่าจะไปทางนั้นแล้วกระโดดข้ามทางนี้เลยละกันโอ้โห เป็นอหย่างคือมาเฮ็ดคนพิการเลยนะสูโอ้โอ้ ปอแปะยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยโอ้โหขอร้องล่ะปล่อยกูไปเถอะอย่าเฮ็ดคนพิการอาตะ นะฮะ โคตรนิ่มเลยอะครับตาเนี่ยขอร้องล่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าทำร้ายคนพิการเลยนะแมรี่จ๋า จังไงจังไงจังไงโดนแน่เลยอุ้ยเอ้าอุ้ยเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันยังเชื่อมั่นในตัวเธอนะ นักคริกเก็ต ฉันยังเชื่อมั่นในตัวเธอจังหวะนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณนะครับป้าแตน <laughs> โอ้ยป้าแตนอุ้ยป้าแตนขอบคุณหลายๆเด้อสูเฮ้ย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 ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่อุ้ยเขาไม่ตามเราใช่ไหมเขาไปตามเราใช่ไหมเอาละเอาละจังหวะนี้ก็ให้ตัวเฮ้ยใครที่อยู่ตรงนั้นน่ะ หิวข่อยแน่เฮ้ยสัวหิวข่อยแน่เอาเอาไอ้สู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  หิวป้อแป้หนอหิวป้อแป้หนอป้อแป้เจมาเลยเอา ขอบคุณละหลาป้อแป๊ะเพื่อพาสมอลโพโลมาโอ้ต้นน้ำมันน่ากลัวมากเลยป้อแป๊ะบอกเลยว่ามาน่ากลัวมากมากเลยโอ้โหอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหเขามาจุกกันอยู่ตรงนี้วะเอาไงดีวะ เฮ้ยเขาไม่เห็นเชื่อเรา เชื่อเราว่าเขาจะไม่เห็นไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห น่ากลัวมากเอ้าเดี๋ยวนะนักคริกเก็ตไม่นะทำไมนักคริกเก็ตไปนั่งแทนฉันล่ะอะไรเขาเนี่ยไม่เป็นไร เราต้องไม่ลืมบุญคุณ เราต้องไปช่วยเขา ว่าแต่ขอซื้อของก่อนแล้วกัน ตรงนี้ซื้ออะไรก่อนดีวะเดี๋ยวนะตรงนั้นใครนั่งอ่ะโอ้โหความอยากช่วยเพื่อนมันสั่นละลิกละลีมาแล้วมาแล้วทหารรับจ้างฉันมาช่วยเธอแล้วพี่ทหารรับจ้างรอป้าแป๊ะก่อนนะป้าแป๊ะแบบเอ๋มาเด้อมาเด้อมาถึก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 เอาไงล่ะไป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 จงเป็นอิสระซะฮะเด้ ฮะเด้เดี๋ยวนะ
มึงคือเฮ็ดกับกูจังสิ
อีหยังวะอะไรอ่ะเฮ้ย ทหารรับจ้าง อย่าเฮ็ดจังซี่ เฮ้ยอย่าเฮ็ดจังซี่มันบ่าได้เอาปืนเลยละกัน มันบ่าได้มันแบ๊ะแบ๊ะ <laughs> มันบ่าได้เด้อเอาพี่เอาหวัดดีหวัดดีข้าว <laughs> หิวหน่อย <laughs> ขอบคุณเด้อซื้อเอ้าทหารรับจ้างก็คือ ปล่อยเขาไปเถอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เขา เรียกว่าอะไรวะเขาไอ้นั่นอ่ะเขาจีบติดเอาว่า โอเคงั้นก็ปล่อยเขาไปตามยถากรรมแล้วกัน มาแล้วก็ นักคริกเก็ตมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมสวัสดีค่ะพี่ เฮ้ยขอบคุณนะที่ช่วยน้องเมื่อกี้เนี่ยขอบคุณละหล่าเด้อขอบคุณละหล่าเด้อส่งจุบส่งจุบส่งจุบขอบคุณละหล่าเด้อมามามาเดี๋ยวหิวให้มามามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่มาแม่มา มาทางไหนนอสู มาทางไหนมาทางไหนมาทางไหนล่ะสูมาทางไหนวะเอา หัวใจเต้นอุ้ยอุ้ยเอาไปแล้วไปแล้วแม่ไปแล้ว <laughs> แม่ไปเลี้ยวมา เอาไง ว่าแต่ สี่เครื่องสุดท้ายเนี่ย ไผปั่น ไผปั่นแล้วทีนี้เฮ้ยแต่ยังมีป๊อกแป๊กอีกคนนึงนะว่าไม่ได้เด้อเอาเดี๋ยวโดนตีไปแล้ว ชิบหายละ เฮ้ยเอาไงดีวะ เราควรไปปั่นหรือเราควรไปช่วยดีเนี่ย แต่ขอเปิดกล่องก่อนละกัน <laughs> ป๊อปแป๊ะจะช่วยพี่ๆเอนะมาต่อหัวมาต่อหัวเอ้ยมีคนปั่นหนึ่งอยู่หนึ่งคนโอเคสวยมา แล้วก็ขอให้ได้ของดีๆเถอะสาธุสาธุสาธุโอเคเข็มลาก่อน เดี๋ยวนะหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีโอ้โหอยู่ข้างหลังโอ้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 มาเล่นจ้ามาเล่นจ้าปอแป๊ะปลาลาปอแป๊ะปลาลาไม่อยู่ละไม่อยู่ละฮะ ว่าแต่ เอาเขาจูกันอยู่แถวนี้ใช่ไหมเขาจูกันอยู่แต่โอ้โหโอ้โหไปไหนดีวะเนี่ยไปไหนดีวะเนี่ยกูเอาทหารรับจ้างยังไม่ไปไหนอีกเหรอฮะมาหิวหน่อยมาโอ้โห เฮ้ยเธอน่ะถึงจะจีบติดก็เถอะ ช่วยทำตัวให้มีประโยชน์จะได้ไหมอ๋อขอร้องล่ะ จะไงดีอ่ะเดี๋ยว ฉันว่ามันไม่ใช่ฉันว่ามันไม่ใช่กูไปแล้วละก่อนกูไปล่ากูไปล่ากูไม่อยู่ล่ากูไปล่า หลุมอยู่ตรงนี้โอเคโอ้สิรอดป่ะนั่นโอ้โห น่ากลัวน่ากลัวที่จุดเลย เราไปหาปั่นดีไหมไปทำตัวที่มันแบบไปหาปั่นมันดีกว่ามา ตรงนี้โอเคมีเครื่องตรงนี้สวยเลยหมาโอเคปอแป๊ะป่าเอเพื่อพี่จูปานะปอแป๊ะป่าเอเจ้าวันนี้ปอแป๊ะจะป่าเอ จะได้ออกทางประตูหรือจะได้ออกทางเก้าอี้วะเนี่ยโอ้โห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 ตายตาย เอาหวัดดีหวัดดีข้าวเรามาเจอกันอีกแล้วเหรอพาแม่มาปะเนี่ย พาแม่มาปะเนี่ยโอ้ แม่ดักหน้าแม่ดักหน้าแม่ดักหน้าเอา เฮ้ยแต่เรามีปืนนะแต่เรามีปืนไหมหิ้วมาตรงนี้ไหมหิ้วมาตรงนี้ไหมไม่หิ้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้ละเราต้องชั่วเราต้องชั่วเอานาคิเก้เราเจอไก่อีกแล้วนะนาคิเก้ <laughs> เราเจอไก่อีกแล้วนะโอ้ครูป้าแต๋ด้วยเราเจอไก่อีกแล้วนะโอ้โหจางงาดีวะจางงาดีวะ กูจะชางาดีวะ โอ้โหจะเอาลาปลาล่อนะเอายังไงดีแม่โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเฮียเสดไปชั่วนะ จะอาลาปลาล่อเนี่ยโอตาตาตาโอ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 ตาได้แน่เลย เอาไงดีเอาไงดีเฮ้ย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 ป๊อแป๊ะจะสู้ป๊อแป๊ะจะสู้แล้วป๊อแป๊ะจะยีห้าเอนะคะไม่ต่อหัวนะป๊อแป๊ะจะช่วยนะคะเอเอาจังไงจังไงเอาหวัดดีพี่คิเก้โอ้โห โอ้โหคนเยอะมากเลยตอนนี้จะเอาไงจะเดี๋ยวจะพาแม่ทำมา เดี๋ยวปูมารู้เรื่องแล้วจะพาแม่มาทำมาตรงนี้แล้วโอ้โหสูเฮ้ยจังไงจังไงเราจะเป็นสายซุ่มสายซุ่มอยู่ตรงนี้ บอกเลย ให้เรียกเราว่าน่าจะชาโรมานอฟส์มาแล้วมาแล้ว เอ้ยอีกนะอุ้ยตัวทอง Holy shit โอ้ไหนก็โอ้เราตีโดนเราด้วยประเด็นโอ้ตัวตายกูตายโอ้โอ้ขอโทษนะฉันไม่สามารถช่วยเธอได้แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาจะมาจุกกันตรงนี้เหรองั้นก็ไปเลยแล้วกันไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วครับเป็นแต่ย่านไปอยู่แล้วสูโอ้โหป้าแป๊ะไม่อยู่แล้วสู้ๆนะคนที่เหลือน่ะเอ้ยเฮ้ยน้องคราวน้องคราวน้องคราวฉันไปฮิวฉันจะไปฮิวเธอมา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 เราจะรอดไปด้วยกันหรือเปล่า <laughs> มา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  ป้ามีไผ่รู้ดอก นั่นแหละเหี่ยวกันตรงนี้ซะเลย
1 hour later.
ลางานสถานการณ์ล่าสุดจากขาป้อแปะ เพื่อจะตาหากระหมอแล้วอ๋อหอสิเอาปลาปลาปลาล่อวะเนี่ยสิเอาลาปลาล่อโอ้โหเครื่องเหลือเครื่องสุดท้าย และเครื่องสุดท้ายคือกูป่า และกูยาป่ามาเซ สะอาลาปลาล่อ โอ้โห จุกไว้เด้อเพื่อน <laughs> จุกไว้เด้อเพื่อนกูพยายามปั่นให้อยู่เพื่อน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 อีกนิดนึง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 จริงๆอย่าเพิ่งล้มกันเด้อโอ้โหจะอังงาดีวะเนี่ยจะอังงาดีวะโอ้โหคนนั้นก็ล้มไปละจะอังงาดีวะโอ้โหคนนั้นก็ล้มไปละเอาไงดีวะเอาเดี๋ยวกูควรจูบไหมอ่ะเพื่อนบอกให้จูบกูก็จูบเลยละกาเอาโหสิรอดไหมนะรอดไหมนะเงาแล้วมะกูมารู้อ่ะกูเปิดประตูละกูไปละกูไปละปอแป๊ะแม่อยู่ละปอแป๊ะแม่อยู่ละสู้ๆนะปอแป๊ะแม่อยู่ละปอแป๊ะแม่หวาแล้วปอแป๊ะไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วปอแป๊ะอยากออกแล้วโอ้ที่นี่มันน่ากลัวเปอปะโอ้เอาคนนั้นก็สีตาละ ปอแป๊ะจะอะไรปะล่อเนี่ย โอ้โหโอ้โหอางาดีวะเอางาดีวะปอแปะคอชั่วเพื่อดีไหมปอแปะเนี่ยปอแปะคอชั่วเพื่อมันเนี่ยโอ้โหตายตายตาย เฮ้ยประตูนี้เปิดแล้วประตูนี้เปิดแล้ว มีใครมาไหมเอ้าเอ้าหวัดดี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  อย่างน้อยก็ออกมาแล้ววะอย่างน้อยนักคริกเก็ตคนที่ช่วยเราตอนต้นเอ้ยได้ระวังตายระวังตายเด้อ จะไงแมรี่จะไงจะไงซื้อหัวปอแปะเปล่าปอแปะมาขาหัวนะ <laughs> บัดเถิกปอแปะมาขาหัว ซื้อหัวเอาเอา29บ่เอาบ่เอา <laughs> โอ้ยโอ้ยสิบรอดแล้วสัว